กับน้ำจิ้มพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บมาก คำใหญ่ๆ ตาสวด สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องนวล มาพี่น้อง มื้อนี้ได้หมูสไลด์ หมูสามชั้นพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็สาหร่ายวากาเมะ มีอันข้าวโพดอ่อนมากินนำพี่น้อง แล้วก็มีหยังเกาะ บรอกโคลีบ่ มาพี่น้อง เมนูแซ่บๆ กับหมูลวก หมูจุ่ม เอา กับน้ำจิ้มพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บมาก ยอด คำใหญ่ๆ ตาสวด มีสาหร่ายอันนี้ไหมเนาะ อันนี้สาหร่ายสด สาหร่ายวากาเมะ กับน้ำจิ้มพี่น้อง ตัวไอ้คาง ได้ฟีลแบบว่าอารมณ์หมูจุ่มพี่น้อง สาหร่ายวากาเมะ กับน้ำจิ้มมันช่างเข้ากัน อีกจักคำพี่น้อง หน้ากับตัวคนละสี อาบคาง เอาล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ สำหรับวันนี้ก็อร่อยมากๆ จ้ะพี่น้อง เข้ากันคัก สาหร่ายวากาเมะ หมูสามชั้นสไลด์ ลวกจิ้มกับน้ำจิ้ม สุดยอด สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า กินมูมามบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำแหน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว